ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แพมเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่ 2 กันนะคะ เราฉีดเข็มแรกไปเนี่ยซิโนฟาร์มเข็มแรกวันที่ 28 เดือน 6 ส่วนวันนี้มาฉีดเข็มที่ 2 ซิโนฟาร์มเหมือนกัน ก็เป็นวันที่ 26 เดือน 7 นะคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเดินเข้าไปได้เลย โอเค เราได้คิวมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็วัดอุณหภูมิ ความดัน โอเค แล้วเราใกล้จะได้ฉีดวัคซีนแล้วนะ
ขออนุญาตนะคะ ปวดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอบัตรประชาชนสักครู่
ได้ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ฉีดแล้ว โอเค ฉีดซิโนฟาร์มเข็ม 2 เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ ตอนนี้ก็มานั่งพักรอดูอาการนะคะ เป็นเวลา 30 นาที ตกลงคือเมื่อกี้ไม่ได้มีวัดความดันนะคะ ตอนแรกป้ายที่อ่านเหมือนยังเป็นของเก่าที่รอบแรกไง คือรอบแรกมีวัดความดัน แล้วก็มีถามพวกแบบน้ำหนักส่วนสูงอะไรอย่างงี้ แต่ว่ารอบนี้ก็คือแค่ตรวจวัดอุณหภูมิตรงหน้าผากเฉยๆนะ ว่าแบบ เรามีไข้สูงหรืออะไรไหม พอผ่านไปหลังจากนั้นก็แค่รอคิวแล้วก็ฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ อ๋อ แพมลืมบอกทุกคนว่าหลังจากฉีดเข็มแรกเนี่ย แพมก็มีไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วนะ เพราะเขาก็แบบเหมือนแบบมีให้ certificate ว่าเราอะฉีดเข็มแรกเรียบร้อยแล้ว แล้วจะฉีดเข็ม 2 เมื่อไหร่ แล้วพอฉีดครบ 2 เข็มก็จะได้ vaccine certificate อะไรเงี้ยว่าเราอะฉีดครบ 2 เข็มแล้ว มันก็จะแบบมีโชว์ขึ้นว่าฉีดของอะไร ของแพมก็จะขึ้นว่าฉีด sinopharm เข็มแรกเป็นซิโนฟาร์ม เข็ม 2 ก็เป็นซิโนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้ทำแบบประเมินนิดหน่อย แต่ว่าเป็นแบบประเมินที่แบบไม่ได้ลง detail ลึกขนาดนั้น ก็เป็นคำถามแบบทั่วๆไปนะ ฮัลโหล สรุปก็หลังจากนั่งดูอาการประมาณ 30 นาที ก็แพมก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ตอนแรกก็กำลังคิดว่าแบบมันรู้สึกชานิดนึงไหม แต่ว่าพอจับๆดูจริงๆมันก็แบบไม่ มันก็ยังรู้สึกอยู่ มันไม่ได้ว่าชา แต่ก็คือแบบ มันก็มีความรู้สึกว่าเราฉีดวัคซีน มันไม่ได้เหมือนแขนปกติขนาดนั้นเลย โอเค นี่ก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งหลังจากที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ โดยรวมเนี่ยอาการของแพ กับพ่อคุณแม่คุณป้านะอาน้องชายเอ่ยก็แบบไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าเข็มที่2อ่ะฉีดแล้วเจ็บกว่าเข็มแรกนะคะ แบบตอนฉีดเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บมากขึ้น แล้วก็ ของแพมเองเนี่ยจริงๆคือที่บอกว่าแบบมันรู้สึกแบบชานิดๆจริงๆมันเหมือนแบบเจ็บกล้ามเนื้อนิดนึง อย่างแบบตรงเนี้ยค่ะ ฉีดวัคซีนตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่เจ็บ คือแบบเจ็บแบบนิดนิดเดียวนั้นนิดเดียวคือแบบแถวแถวนี้ แขนที่แบบล่างลงมาจากที่ฉีดวัคซีน แล้วก็ อาการอื่นๆ ถ้าสมมติว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวแพมจะแปะข้างล่างไว้ใต้คอมเมนต์เนาะแบบอาจจะแบบมาอัปเดตเรื่อยๆ อาการหลังจากแบบ1วัน2วัน หรือถ้ากลางคืนมีอะไรเดี๋ยวก็จะแบบ รีบมาอัปเดตให้ ส่วนถ้า ใครอยากจะแชร์อะไรก็สามารถแชร์ได้เลยค่ะว่าแบบฉีดเรารู้สึกเจ็บเหมือนกันไหมหรือว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ส่วนเข็มแรกเนี่ยถ้าใครอยากดูแพมก็มีทำคลิปไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวแพมแปะไว้ใต้ description นะเผื่อใครจะเข้าไปดู แล้วก็วันนี้ก็มีแวะเภสัชไงซื้อไอ้เครื่องวัดออกซิเจน หลายๆคลิปก็บอกว่าเราควรจะมีเครื่องนี้ติดบ้านไว้ก็เลยแวะไปซื้อ อันนี้ซื้อมาก็1,200นะคะ ซื้อจากร้านขายยา แกะกล่องมาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้แบบเพิ่งแกะออกมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวจะวัดสดๆให้ดู ใส่แบตเตอรี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดกัน เท่าไหร่อ่ะ97ออกซิเจน97ก็ถือว่าโอเคเนาะห้ามต่ำกว่า95นะคะ โอเค98แล้ว98แต่ว่าอันนี้คือแบบขยับเงี้ยแล้วอาจจะเกี่ยวกับแบบแพมไม่ได้อยู่นิ่งๆเนาะอยู่ในรถ เดี๋ยวแพมลองวัดอีกข้างหนึ่งนะ โอเค ข้างนี้ก็อยู่ที่ออกซิเจนอยู่ที่ 98 ก็ถือว่าโอเคมากกว่า 95 เนาะ หัวใจอยู่ที่ 70 ค่ะ ถ้าหลังจากนี้ใครมีอะไรแนะนำมีข้อเสนอแนะอยากแชร์อะไรก็สามารถเขียนไว้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแพมกินน้ำก่อน เพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เปิดมาสก์ออกมากินน้ำเลย <laughs> โอเค กินน้ำเยอะๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเข็ม3ฉีดอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ บ๊ายบาย